โดนจี้เหรอโดนจี้ประเด็นเปิดโดนโดนจี้
โดนจี้ หอมโดนจี้
ถ้าเราอยากเป็น stand-in มันต้องอย่างนี้ไง
ต้นหอมเปิดใจโดนจี้
พระป่าพระป่า
ค่ะ
โดนจี้หน้าตึกแกรมมี่เออประเด็นใหญ่
ประวัติเขาหยดนิดนึงบาร์บีคอน
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
เมื่อวานเป็นหมีเนยวันนี้เป็นบาร์บีคอนคุณ
ชี้แจงได้ไหมคะเสียง
อ่ะ คุณต้นหอมกับธุรกิจที่เราเปิดตัวไปอยู่ดีๆก็มีเรื่องที่แบบช็อก
ค่ะ จริงๆเกิดที่สาขาเชียงใหม่ไฮซิตเชียงใหม่ก็เป็นร้านที่โด่งดังมากในเชียงใหม่เนาะแล้วก็สังเกตว่ายอดมันติดตัวแดงคือเขาจะมีการส่งยอดแบบทุกวันหมายถึงวันอะไรเงี้ยเราจะมียอดที่เราตั้งเป้าไว้ไฮซิตไม่เคยมียอดตัวแดงหรือต่ำกว่าเป้าที่เราเราเราต้องการมันหลายวันหลายวันมาละแล้วก็เอ่อถึงวันที่พนักงานเขาทำความสะอาดค่ะหอมก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยสิ่งเนี้ยมาติดตั้งตั้งแต่วันไหนช่างมาติดตั้งแต่วันไหนแต่เป็นวันที่เขาทำความสะอาดแล้วก็ยกโซฟาแล้วเขาก็เจอเขาก็จะแคปรูปมาแล้วก็บอกในไลน์กลุ่มว่าอันเนี้ยมันคืออะไรแบบเด็กไปเจอมาแต่หอมคิดว่าทางภาคเหนือเขาก็มองเป็นอย่างเดียวแหละว่าเป็นเรื่องของการทำของคุณไสยอะไรประมาณเนี้ย
ตั้งไว้
อืม
แต่ถ้าฝั่งกรุงเทพก็จะเวลาที่เราแชร์รูปเนี้ยฝั่งกรุงเทพก็จะบอกว่า hairpiece แขกทำตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมีความลบหลู่ในระดับหนึ่งซึ่ง
อืม เออ
ก็เป็นแบบเรื่องของภูมิศาสตร์ภูมิภาคกันไปในเรื่องความเชื่อ
ตรงนี้เราเชื่อไหมคะ
เอาจริงหอมหอมเชื่อว่าไอ้วิธีการทำไสยศาสตร์อ่ะมันมีมานานแล้วมันมีมาจริงแต่หอมไม่เชื่อว่าทำอะไรได้เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าทำอะไรได้ฉะนั้นเราทำให้คนที่เราเกลียดไหมอ่ะหรือว่าตอนนี้มีข่าวอะไรที่มันเป็นประเด็นกูเกลียดมึงกูทำของใส่ได้ไหมอ่ะอะไรเงี้ยหอมรู้สึกว่าไม่น่าจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรขนาดนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวมากเพราะเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว
แล้วเราจัดการหรือว่าแก้เคล็ดยังไงต่อให้เรามีความเชื่อก้ำกึ่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีฝั่งอาจารย์ทางเชียงใหม่แล้วก็มีอาจารย์เราเราก็ถามอาจารย์เราว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรถ้ามันเป็นเรื่องของมนต์ดำจริงๆทางตำราเงี้ยเขาจะว่าเป็นผมของผีตายโหงแล้วก็เทียนที่หักอย่างเงี้ยก็จะเป็นหักเพื่อให้เป็นรูปทรงอวัยวะเพศหญิงเพราะว่ามันไม่ควรเข้าไปอยู่ในนี้สถานที่แบบนี้ต้องเป็นอวัยวะเพศชาย
อืม
เออก็คือเอาเราไปตั้งได้เลย <laughs> เราเป็นสัญลักษณ์สิ่งนั้นแต่ว่าเอ่อไม่มีผลกับคนที่เที่ยวแต่จะทำให้กับยอดธุรกิจตกทีเนี้ยพอพูดว่ายอดธุรกิจตกอ่ะไอ้มันดันตกจริงๆ
มันสอดคล้องกับ
อ่างั้นก็ทำบุญทำอะไรไปตามที่เขาบอก
อืม
แต่ยอดก็ยังไม่ได้ขึ้นฉะนั้นมันพูดในเชิงวิทยาศาสตร์สำหรับหอมคือเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เชียงใหม่เออ
แล้วก็มีกระแสข่าวที่ว่าเออหอมสร้างประเด็นเออ
สร้างคอนเทนต์ไม่มีกระแสข่าวนี้ค่ะไม่มีค่ะถ้าเห็นที่ไหนแปลว่าตาเราไม่ดีค่ะ
แต่ว่าคือเราก็คือไปเจอจริงไม่ได้มาเอามาวางอะไรอย่างนี้เนาะ
ถ้า เจอจริงแล้วมีคนมากล่าวหานั้น ขอให้ตลับนั้นไปอยู่กับคนคนนั้นด้วยเถิดสาธุ
เออ อันนี้
ก็แช่งมาแช่งกลับ
จริงๆเราปรึกษาหมอดูเราว่ายังไงบ้าง
เราปรึกษาจริงๆอาจารย์บอกว่าไม่ให้ผูกใจอาฆาต เพราะว่าถ้าสิ่งนั้นนะนะถ้ามันเป็นตามความเชื่อว่าเป็นเป็นผมผีตายโหงจริงๆอ่ะมันก็จะมีวิญญาณของผีตายโหงใช่ไหมเขาไม่ได้รู้เรื่อง เขาไม่ได้รู้เรื่องและเขาไม่ได้มี มีความอาฆาตกับเรา เขาแค่ทำตามอะไรบางอย่าง ก็คือถ้าในฝั่งอาจารย์เราก็คือให้อโหสิกรรมแล้วทำบุญให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเรามีเราจะต้องมีการนิมนต์เจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเสริมทัพที่เชียงใหม่ไหม
ทำบุญค่ะ หอมเชื่อว่าแค่ทำบุญทำสังฆทานทำบุญให้เขาแค่นี้พอแล้ว หอมไม่เชื่อว่ามีอะไรที่สามารถ จะอยู่เหนือชีวิตที่เราลิขิตเองได้อะค่ะ ต่อให้ยอดตกก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจของเชียงใหม่ เออ
มันเป็นไปได้
แต่ตอนนี้ยอดกำลังจะขึ้นแล้วเพราะมันได้กระแสแล้วไฮซิเชียงใหม่และบาร์โฮสหลายๆร้านไม่ต้องเป็นศัตรูกันนะคะ ขอให้เราทำมาค้าขึ้นด้วยกันเอาเชียงใหม่จงเจริญสาธุ
สาธุ
พิมพ์รับพรเก้าเก้ามา
อ่า
ไอ้จริงเราเคยมีแบบมีศัตรูศัตรูหรือมี คู่แข่งมาที่นู่นอะไรเงี้ย
ศัตรูโดยส่วนตัวไม่มีแล้วค่ะ ก็ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นศัตรูทางธุรกิจแหละอ่ะไม่ใช่ศัตรูทางธุรกิจ เป็นคู่แข่งทางธุรกิจ เราไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกัน ก็อาจจะเป็นความเชื่อของทางภาคเหนือเนาะจริงๆอ่ะทุกๆธุรกิจอ่ะเรามีคู่แข่งทางธุรกิจอยู่แล้วค่ะ แล้วหอมก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ทำอาหารเสริมทำครีมทำอะไรเงี้ยมันมีมาโดยตลอดอยู่แล้ว เพียงแต่เป็นมิติใหม่ในเรื่องของพอเราไปย้ายอยู่ภาคเหนือ แล้วมันมีเรื่องของการทำของไสยศาสตร์ขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่กับเรา
อย่างนี้ในในส่วนของกรุงเทพเราต้องมีการระวังตรงนี้ยังไง
ค่ะ
ต้องต้องมีการยกโซฟาขึ้นทุกอันไหมคะ
บ้าง ยกทุกวัน
กรุงเทพหอมคิดว่าไม่น่าจะมีจะมีเรื่องคุณไสยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราให้เด็กในร้านเราแก้ผ้าทั่วร้าน
เพราะของเราดีอยู่แล้ว
ของเราดี ของดีแค่ไหนเจอของดีกว่า
แล้วอย่างนี้เราต้องเช็คบ่อยๆไหมเผื่อจะแบบ
หลังจาก เช็คของ
เช็คของ
เช็คว่ามันจะเจออีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออหอมคิดว่าจากการที่หอมทำให้มันเป็นข่าวเนี่ย เพื่อเป็นการบอก เอ่อคนที่ทำสิ่งเหล่านี้นะคะว่าอ่าวันนี้สิ่งที่ทำอยู่อ่ะเรารู้ แล้วถ้ารู้สึกว่าถ้าคุณมีความเชื่อว่าสิ่งเนี้ยคุณทำใส่ใครแล้วมันไม่ดีอ่ะระวังสิ่งไม่ดีมันจะย้อนกลับเข้าตัว หอมเชื่อว่าธุรกิจอ่ะเราร่วมมือไปด้วยกันได้ทำเชียงใหม่ให้มันน่าเที่ยวก่อนดีกว่าค่ะ
หลังจากวันนั้นที่คุณซีกับคุณรัศมีแขกเขาไปยื่นเขาเขาไม่ติดใจไหมอยากไปรับเพิ่มอะไรเงี้ยรับงานเพิ่ม
ค่ะ คุณซีน้องซีโร่
น้องซีโร่
น้องซีโร่ก็ตกใจเหมือนกันกับเอ่อยอดดื่มใดๆนะคะอ่ะแก้ข่าวนิดนึงเรื่องการทำคอนเทนต์ของน้องน้องน้องซีโร่
ร้อยห้าสิบ
ซีไปทำ YouTube ของเขาอยู่แล้ว แต่ part ของหอมคือซีมาแล้วอ่ะไปให้สุดในชีวิตซีจะมีโอกาสได้ยืนบาร์โฮสไหมในชีวิตมันคงไม่มีอยู่แล้วไหนๆมาแล้วอ่ะลองยืนจริงสักครั้ง ลูกค้าไม่รู้แล้วให้ประมูลจริงนั่งจริง ก่อนที่เอ่อน้องซีโร่จะลงมายืนบนเวทีอ่ะเรามีการซักซ้อมแล้วว่าในบาร์โฮสเขาเล่นเกมอะไรบ้าง สิ่งที่คุณจะเจอสิ่งที่คุณจะต้อง entertain แขกมีอะไรบ้างเราให้เขาซ้อมตั้งแต่ข้างบน แล้วปรากฏว่าเอ่อพอลงมานั่นเป็นการประมูลจริงๆจากลูกค้าจริงๆเพราะตอนตอนแรกเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจบที่เอมมี่ใครจะไปสู้
ยี่สิบดื่มเอมมี่นะ
เอมมี่ยี่สิบดื่มคิดอย่างนั้นคุณตีคิดว่าไงวันนั้น
แล้ววัน
อ๋อไม่ไม่
คุณอยู่ในเหตุการณ์
เออ
พูดชื่อเลย
อ้าวเหรอ
เดินผ่านไปในวันนั้นในเหตุการณ์
จำหน้าได้ด้วยเหรอไฟมืดนะ
<laughs> เออ
แต่วันแต่วันนั้นพี่น้องซีโร่เขาทำได้ดีนะคะ
เออ เป็นไงบ้าง
ซีโร่ทำได้ดี
ร้อย
เออ
ประทับใจมากโดยปกติเวลาการประมูลดื่มมันเหมือนประมูลรถเนาะมันจะบิดขึ้นทีสามดื่มห้าดื่มสิบดื่มน้องซีโร่มาเริ่มห้าสิบแล้วยี่สิบทำไมมันกระโดดไกลจังวะสามสิบสักพักไปหนึ่งร้อยดื่มเราตกใจมากเอาวะร้อยดื่มนี่จบแล้วล่ะไม่น่ามีแล้วอีกโต๊ะหนึ่งบอกร้อยห้าสิบ
เออ ห้าสิบ เออ เออ
ไม่ได้ขึ้นเป็นทีละสิบยี่สิบด้วยนะเป็นร้อยห้าสิบเราก็รู้สึกว่าโหบางทีเนี่ยของมันอยู่บนฟ้ามันมันไม่เคยเอื้อมลงมาถ้าวันนี้มันอยู่ตรงหน้ามันก็ต้องทำวิถีทางเพื่อให้อยู่ใกล้ชิดเราให้ได้มากที่สุด
เรียกว่าเป็นสถิติสูงสุดเลยใช่ไหมคะพี่หอม
หอมไม่แน่ใจว่าร้านเนี้ยสถิติสูงสุดเขาอะไรยังไงนะคะเพราะว่าหอมเพิ่งเข้ามาถือหุ้นแต่ว่าวันนั้นนะถือว่าพีคมากแล้วก็ยอดเอ่อยอดที่ที่จบมาเราก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยซีซีวัดมามันก็ไม่เสียหน้าเนาะ
ก็คือเปิดมาได้ดีแต่มันมีคนหนึ่ง
เปิด ค่ะ
บอยพิษณุ
อ่ายก
บอกว่าถ้าหอมเอากูไปกูสองร้อยดื่มการันตี
เออ
ไม่เอาค่ะ
เขายกเขายกมือไหว้เขายกมือไหว้สื่อเลยนะ
แป๊บนึง คิด แป๊บนึงเราต้องคิดนิดนึงเขาเสนอตัวขนาดนี้อะ
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอะ
เปื้อนร้าน
เอา
อาจจะมีคนที่เขาชอบแบบพี่บอยไง
แต่หอมไม่ชอบไม่เอาไม่อยากให้ยืน
แป๊บนึงเราจะใช้มาตรฐานผู้บริหารตัดสินกับแขกทุกคนไม่ได้นะ
ใครจะไปเลือกมัน
เอ้ย
เขาการันตีสองร้อยดื่ม
เออ เอาอย่างนี้บอยพิษณุอาจจะต้องต่อคิวเพราะว่าคิวรายชื่อ
อ๋อวันนั้นที่
อ่า
ที่จะมาเป็น celeb day ของเรา
อุ้ย
ให้ตัวพ่อเขาเดินก่อน
อ่า
ตามเดอะสตา
ตั้มเดอะสตาร์ยืนจับมือคู่กับบอยพิษณุรอคิวไปก่อน
<laughs> เออ
ยืนบนเวทีหรือหน้าร้าน
ใครก่อน ใครคิวตอนนี้คิวล่าสุดคือใคร
ขออนุญาตไม่บอกแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดตัวมาได้ฮือฮา
โอ้ย
อ่ะแล้วทำไมตั้มกับบอยไปซื้อไม่ดีตรงไหนทำไมผู้บริหาร
ต่อคิวต่อคิวก็คือ
คิวยาวไหมคะพี่หอมคิวยาวไหม
คิวตอนนี้คิวยาวอยู่เออแต่ว่าเอาตัวดีๆเขามีอยู่มีพร้อมยืน
อ่า ไม่ดีตรงไหนสองคนเนี้ย
ทุกตรง
โอ้โห
ตรงไหนคือจุดดีก่อน
แต่ถ้าเขาการันตีว่าสองร้อยดื่มมากกว่าสี่สิวัตน่ะ
เอาให้ได้ยี่สิบดื่มก่อน
เออ โอ้
ยืนเปลืองน้ำเปลืองแอร์ที่ร้าน
นี่เราประมาทเขานะเดี๋ยวเขา
เออ บูลลี่เหรอ
เออ
เอาเดี๋ยวดูตัวพ่อตัวแม่เขายืนก่อน
อ่ะไม่งั้นถ้าเราด้วยความที่ผู้บริหารเราจะแนะนำตั้มกับบอยยังไงถ้าจะต้องไปยืนตรงนั้นต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ให้ซ้อมรับรถก่อน
รับ
รับรถคนหนึ่งรับรถคนหนึ่งสับเยี่ยวก่อน
โอ
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศก่อน
้
เรียกว่าเรียนรู้ทุกทุกอย่าง
อ่า
ให้เรียนรู้ว่าเออโอเคการที่เราจะไต่เต้าขึ้นมาอยู่จุดเนี้ย
อ่า
หนูไหวไหมลูก
อ่า
อ่ะเดินขึ้นเวทีอะขาหนูสั่นก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บแล้วหรือยังลูก
แป๊บนึงรายการคนค้นคนเหรอ
ชอบแทนตัวเองว่าลุงลุงจะขึ้นเวทีแล้วนะร้องเพลงเนี่ยขัดใจมาก
อ่า
เออ ชอบทำตัวแก่อ่ะ
ก็
เออ
เออ
คือก็รอไปก่อนเนาะ
ใช
อ่ะสุ่ดท้ายฝากบาร์โฮสของเราค่ะ
ก็ฝากคาริคาริโชคชัยสี่นะคะแล้วก็เออถ้าใครอยากจะเห็นหน้าตาเด็กเดี๋ยววันที่สิบหกเราจะพาน้องๆจากพัทยา
อ๋อ
ออกแฉ
ดูนะพี่อัน
อย่า
หน้าพี่อัน
อย่าอย่า
แล้วก็เรียนเชิญสื่อ ที่ไม่ใช่ผู้หญิง
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ปิดการปิดการผู้หญิงเหรอ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะให้เขาตอบไปทำไมดูร้อนตัวกันทุกคนเลย
หล่อนจะไปทำไมกันเออเดี๋ยวหล่อนก็ทำเป็นอุ๊ยเขาจะมาแตะตัวหรือเปล่า สู้ไหมสู้ไหม
กี่ดื่ม
<laughs> สองหนึ่ง
อ่ะฝากต่อ
ก็เรียนเชิญคาริคาริโชคชัยสี่นะคะแล้วก็ หก เจ็ด แปด กันยายนนี้เราจะ grand opening ที่พัทยาอาจจะขอพูดถึงคนในพื้นที่พัทยานิดนึงนะคะว่า เอ่อหอมเป็นคนที่ชอบพัทยาแล้วก็เมืองพัทยามาชอบไปท่องเที่ยวหอมอยากมีเพื่อนที่พัทยานะ การที่หอมไปพัทยาครั้งนี้หอมอยากให้พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยว อยากให้เศรษฐกิจหรือธุรกิจที่นั่นน่ะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งรบกวนฝากเนื้อฝากตัวอย่ามองหอมเป็นคู่แข่งนะคะขอบคุณค่ะ